ของเรานะคะสามสิบฟองกันเลยในราคาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทต่อแผงกันเท่านั้นนะคะแวะเข้ามาเลือกมาชมกันดูก่อนได้เลยสินค้าจากรายการของเราในช่วงนี้นะคะ
ครับพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้ สิมาซื้อของไปเซอร์ไพรส์ คุณพ่อนะครับ วันเกิดคุณพ่อเมื่อวานนะครับ วันที่สองกันยา แต่ว่ามื้อนี้สิมาเซอร์ไพรส์นะครับสิมาซื้อของไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อนะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามนะครับ ครับพี่น้องนี่แหละหลังจากที่ ไปซื้อของนะครับ ว่าสิเซอร์ไพรส์วันเกิด คุณพ่อนะครับ เราอายุครบเจ็ดสิบปีบริบูรณ์นะครับ ก็เลยสิ เผาปลา แล้วก็ ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ไป ต้อนผู้เฒ่ากินข้าวนำกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่คนละหลังนะครับบ้านอยู่คนละหลัง ก็เลยก็ต้องไป ย่างปลาไปจากพี่ละ มันจะสะดวกสบายนะครับ สะดวก เฮาเนาะ แล้วก็ไป ไปต้อนเพิ่นอยู่บ้านพุ่นละ ไปกินนำกันอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ก็เลยต้อง ย่างไปจากนี้เลยเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ นี่ก็กำลังเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่ แผนกน้ำจิ้มนะครับนี่ อ่า ถั่วตัดแม่นบ่ อ่ะ
ไม่ใช่ถั่วตัดบักถั่วลิสงคักๆนี่
อ๋อถั่วลิสงคักๆอ่ะไม่ใช่ถั่วตัดนะครับถั่วลิสงคักๆนี่แหละ แผนกทำน้ำจิ้มแล้วก็แผนกเผา ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับที่ไปกินข้าวบ้านผู้เฒ่า บ้าน พ่อเนาะเพิ่น อยู่ผู้เดียวนะครับเป็นบ่าวโสดอยู่ผู้เดียว ก็ต้องไปต้อนเพิ่นแน่ บ่เคยได้จัดวันเกิดให้เพิ่นดอกปีนี้ล่ะสิจัดวันเกิดให้เพิ่น แต่ว่าย้อนหลังนะครับย้อนหลังมือนึงน่าจะบ่เป็นหยังนะครับ นี่ต้มไข่นะครับอันนี้คือ น้ำจิ้ม แล้วก็ ใส่ถั่ว แล้ว ก็ต้อง ใส่ถั่ว ตัดด้วยแล้วก็ใส่ไข่ต้มลงไป นี่ผักพี่น้องเอ้ยจะเป็นงามคัก เป็นตะยำคักนี่แหละจะเราจะไปกินเมี่ยง ปลาเผากัน ทำเองทุกอย่างนะครับทำเองทุกอย่างยกเว้นปลูกผักแล้วก็เลี้ยงปลาแค่นั้นเอง Day to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
ไป
อ่าสุขสันต์วันเกิดครับ
สุขภาพแข็งแรง
อ่า
หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
เบาเตี้ย
หายจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อให้อยู่น้ำลูกหลานไปโดนๆ
Happy birthday to you
นะ
โอ้หรืออย่างนี้โอ๊ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ให้ละเมงหน่อย
โอ้
นี่ก็ของขวัญมาดิ
เออ นี่ก็ของขวัญผู้สารเป็นยังล่ะ
เฮ้ยโอ้มีของขวัญให้ปู่ด้วยเหรอกำไร
ศูนย์ห้ามันถูกทำ
ป่าได้ยังกินนั่งนี่เลยลูก
เนี่ยเจ็บ
นั่งลงลูกอ่ะ
โอ
คือมานั่งใกล้ปูพี่ก็ได้มาหนุ่มมาหยัง
้นี่บอ
โทรบอกแล้ว
มาพี่
เจ้าของวันเกิด
มัน ปูมันไม่ซื้อมันลืม ลูกมันยุ่ง
เมื่อเอาเขาบ่
เมี่ยงปลาเมี่ยงปลา
ไอ้บ่ได้บอก
ของผูด
ไอ้ก้าน
บ่เห็นเขา
บ้านขย่อมเขาไปเก็บยา
ฮะ
เมี่ยงปลานะครับเมี่ยงปลา
อันอันอันมดมันเห็ดนะ
เดี๋ยวให้พี่เขา
มันเห็ดสวยศูนย์หก
นาน
กินบ่ยำได้
มันเบาเรื่องนี้เห็นน้ำกันอีกแล้วคันมันออกนี่คือเป๊ะ
มันเห็ดสวย
อยู่แต่ไม่เอา
โอ้ยอย่าเว้าเรื่องเลขหลายถอน
แบ่ง
มาพริกยังตัวนี้
แบ่งน้ำพริกตาแดง
มีหน้าใครหน้า
ก็ได้
ไหนถ้วย
เวลา
ถ้วยมีแต่ถ้วยนั้น
กินบ้านขายบ้านยอม
เว้ย
ดับโจ๊กบ่ลูก
แล้วไปเอา
กินบ่
ที่เปล่ะ
เอาจานเอามาดิ
ปลาเข่งในร้านนี้
เอาจานเอามา
เบิ่งเจ้าของวันเกิดครับ
ฮัลโหล
ยืนไปพี่ลูก
เจ็ดสิบยังแก้วครับเจ็ดสิบยังแก้ว
อ่า
เอาที่พอ
สบายสบายเอาดิเอาตัดไปกับคุณให้น้อง
เออ